ดีจ้าพี่น้องทั้งโลกสวัสดีแมวบองอุ่นกรุบกรุบเนี่ยกินง่ายง่ายสไตล์แม่แวบหมดเด้อ ซอยจุ ซอยจุ เคลิม ตับ วันนี้แม่แวบมาบ้านนะจ๊ะ บ้านแม่แวบนะจ๊ะมาเด้อ ผักก็มีผักลืมผัวด้วย ใครอยากกิน มาเด้อ เป็ก
แซ่บ
<laughs> หลานลูกหลานมาบ้าน โอ้ย มันมีข้าวเหนียว
แซ่บอยู่นะ
ขึ้นมาเหนียวอ่ะ
ตาตาพรหมจันทร์หมูโก้ หมู
โม่เต้กันไง
ผักลืมผัวจ้าพี่น้อง ครั้งแรกในชีวิตไม่เคยกินนะ ไม่รู้อร่อยหรือเปล่า
ระวังเตานะ
อ่ะ
นี่มันลงนี่
ครับ
ใหญ่คอ เรา ก่อนมาเนื้อตุ้งไงนะเดินจุกจุกคนนี้
เดี๋ยวออกไปเดี๋ยวออกไปออกกินข้าว เดี๋ยวออกไป กินข้าวไป
บะดะที่พวกไรเอ็นติด
จ้า
บะ
ทำเสร็จมาทีไรก็มีไป
เจ้ามันดำ เจ้ามันสีกับเจ้ามันดำ
ดำไปปรือให้เนาะ
ไอ้เจ้ามันสี
เอาแหงดำเนาะ
ยอดตามเจ้ามันดำมา
เออ
เจ้ามันติ๊กบานเลยสี
อันนี้เห็นไหม คุณตอน
ตับนวลหวาน
ไม่เยี่ยมจัง
ฮะ
บ้านเยี่ยมจัง
อันนี้ซอยจุ
เทียม
เชียมแล้ว
ลวดพึ่งเลยโอ้ยมันโกอันหมวยเอ้ย อ๋อเลืออันนี้ไอ้แม่ปิ๊ก
ដាក់ភ្លើងទៀតសិន
อันนี้
ก็อันนี้เงินมาดักพื้นเกินเลย
เด้งโอย
ទេក៏មកនងធ្វើអានោះនោះ
อารุณ
ដាក់ភ្លើងអុយសិនដាក់ភ្លើងអុយមកសិន
เรื่องนี้คือ
ไม่ต้องโกงเอา
ទៅដាក់ភ្លើងធ្វើអានោះចេះអញសិន
ข้าวต้มเนาะ
នោះសាច់ដែលក្នុងน้ำตุก
ว้า
โอ้ย
อืม
บ้านที่เอาเนี่ยแค่กิน
ที่ได้ที่ก่อน
ไอ้ข้าวมันเถอะนะ
ដាក់ភ្លើង
ต้มตัวอะไร
ទីក៏ធ្វើអានោះស៊ីបាយមុនអានោះ
แม่เจ้าสั้น
บางทีนะ
โอ้ยจำ
มันเนาะ
โกเวียนมันจะเนี่ย
จนบางไป คนติดแล้วนะพี่
เอาแพงเอาโยมน้องโยม
เลย
ยัง
อย่าดึงอย่าดึงอย่าดึง เคยเห็นไหม เรือ
แบบบางปูนเลย เจงจูเจงจูเจง
สวยงามมาก
มามวด
ไปขึ้นไปขี้เฉยเลย
เพราะว่ามาบ้านมานอก
จะไปสี่ตัดหนึ่งไหน
แล้วไปอยู่กันด้วยฟันคุณ
เดินทางปืน
เตรียมแบบนี้
บัตรวันบัตร
อันนี้นมย่าง อันนี้นมย่างกับ
ดังที่อ้อยดังดม
บ้านอ้อยแล้วก็เป็นแล้วมันก็แบบเยี่ยมดังดมเอง
ถ้ารักกินดีๆมีน้ำแข็ง
อ๋อไม่ได้ซื้อมา
เกิน
มาเรื่องอะไร
มาเลย
หมัดมากันเปล็ดแต่เอง
ช่อง
ต้นหอมผักชีได้ไหมเป็น
มาเลย รำ หัวดูเลย
สวัสดีค่ะก่อน
เออ อ๋อ
ไอ้ดักตัวนี่ดิ
เต็กเธอไอ้
ไม่ไง
นี่นี่นี่
อืม มาฮะ
เจ็ด
กินมวยจะมา จ้า
อย่าเลิกโป๊ะเลย
ผักลืมผัว ไม่เคยได้กินเลยไม่ค่อยกินไม่ค่อยชอบ แอะ
จะไปเที่ยวนะคะ
โอ้ยดิ
มาฮะ
แก๊สปลา
7:30
450
เอามา
เยอะ
มาหมุนดับดับมันจะจู
เวลาแพงยัง
อาจจะงก
เวลาตาอี พี่น้องเป็น400แล้ว
เปลี่ยน
410 บาท
เปลี่ยนรอบก่อน430 420
No no no
410 บาท
ไอ้เล็ก
ก็เบียโยมรัวต่อ400,000
No no no
ตอนนี้430
อืมเนาะตอนที่ทำไมก็ยังไงเนี่ยที่ตู้ที่มุกไปร ไปรเลย
ไอ้เพื่อน ไอ้เพื่อนการนี่
เดี๋ยวซื้อน้ำแข็งก่อน
แข่งเองเป็น
ลงในขนาด
เออ
ไม่ไกลเด้งทำ
ทำไมลง
เย็นเย็นเย็น
ทองเนี่ยละ ทองมันสี่มันก็
ย่อย่อ
แต่ขับรถ
เย็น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 
พี่น้อง ดับให้ ประมาณ
เก้าฮะ
เออคุณน่าจะบ้าน กดคอมเลย กดกระหอมกดจุ่มปุ่มกระหอม
มันเคยมีอะไรกับเขา
กระหอมเลยจิ้มปึ๊บ เออขมเหลาขมเหลาจิ้มปึ๊บเลย
ชบ